สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณครูแล้วก็นักเรียนที่โรงเรียนปลายทางนะคะ วันนี้พบกันในวิชา สังคมศึกษาอ่าวันนี้วันที่สิบ กุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วนะคะ จะสอบหรือยัง อีกกี่สัปดาห์คะ เราจะเจอกันอีกกี่พฤหัส เราจะเจอกันอีกกี่พฤหัสทราบไหม สองใช่ไหมคะ ก็คือพฤหัสหน้าแล้วก็อีกหนึ่งพฤหัสใช่ไหมสุดท้าย และที่ต่อจากนั้นก็จะเป็นยังไงสอบนะคะ ทีนี้เราจะมีการรวบรวมสรุปงานกันดีไหมคะ ดีไหมอ่าดีนะคะ ตั้งแต่ครั้งนี้ ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของอะไรนะ ดูหรือเปล่าก่อนเปิดกล้อง เรื่องอะไรคะ วัฒนธรรมด้านอาหารนะคะ แต่ละเรื่องเนี่ยจะมีใบงานให้อยู่ตลอดเลยใช่ไหมคะ เป็นใบกิจกรรมที่ให้นักเรียนทำใช่ไหม อ่าเดี๋ยวจะเจอกันอีกสี่ครั้งก็คือสองสัปดาห์สี่ครั้งนี้ก็จะมีงานให้ทำเช่นเดียวกันดีไหม อ่าเอาให้ไว้สรุปนะคะแล้วจะได้เก็บไว้เป็นความรู้ประจำตัวเองว่าเออตัวเองรู้อะไรบ้าง รู้แค่ไหนนะคะ ครั้งที่แล้วเรียนเรื่องอะไรไป มรดกทางวัฒนธรรมมีอะไรบ้างที่เป็นมรดก มรดกเราจะได้รับมาจากใครคะ อ่ามรดกเรามักจะต้องได้รับมาจากบรรพบุรุษถูกไหมเหมือนตอนนี้หลายๆคนอาจจะได้รับมรดกมาบ้างแล้ว เช่นอะไร บ้านพร้อมที่ดินใช่ไหม อ่าหรือว่าบ้านพร้อมหนี้สิน บ้านพร้อมที่ดินนะคะ เราก็จะได้มาอย่างนี้เป็นมรดก แต่ว่าที่เราพูดถึงครั้งที่แล้วก็คือมรดกทาง ทางไหน ทาง ทาง วัฒนธรรมไง ใช่ไหม ใช่ไหมคะเออตอนนี้บอกจะตอบอยู่แล้วนะแต่กลัวตอบผิด ต้องกลัวไหมคะตอบผิด ไม่ต้องกลัวสามารถตอบได้นะคะ เราตอบได้จะถูกหรือจะผิด เราก็ได้แสดงความคิดเห็นเหมือนกันนะคะอ่ามรดกทางวัฒนธรรม มีกี่แบบ สองแบบเป็นแบบไหนกับแบบไหน ที่ อ่าเห็นไหมเพื่อนแม้กระทั่งว่าอาจจะจำได้ไม่มาก แต่เป็นยังไงรู้จักทำยังไงคะ รู้จักเปิดหา เพราะครั้งที่แล้วเราจดบันทึกไหมจดในหนังสือมีไหม มีไปดูมาบ้างหรือยังนะคะ วัฒนธรรมของเราเนี่ยมีทั้งแบบที่เป็นวัตถุแล้วก็ไม่ใช่วัตถุ สิ่งที่เป็นวัตถุจับต้องได้หรือไม่ได้ ได้จำไว้เลยนึกไว้เสมอว่าอะไรที่เป็นวัตถุแสดงว่าเราต้อง จับต้องได้ เช่นเครื่องแต่งกายใช่ไหม เป็นวัตถุไหมเครื่องแต่งกาย แต่ถ้าเป็นลักษณะของเครื่องแต่งกายเป็นอะไร ถ้าเครื่องแต่งกายคือเสื้อผ้าใช่ไหมที่เราใช้สวมใส่อยู่ใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นลักษณะ ของเครื่องแต่งกายเช่น บางที่ลักษณะการแต่งกายภาคใต้จะเป็นอะไรนุ่งอะไร นุ่งผ้าถุงผ้าสโลงใช่ไหมสโลงผ้าปาเต๊ะใช่ไหมคะอย่างนี้เป็นต้นลักษณะของผ้าปาเต๊ะเราเห็นแล้วมันจับต้องได้เออผ้าเนี่ยจับต้องได้แต่ลักษณะของเขาก็จะมีความเฉพาะตัวถูกไหมแต่อย่างภาคเหนือจะเป็นผ้าประเภทไหนประเภทต้องทอใช่ไหมต้องเขาเรียกใช้อะไรผ้าทอนี่แหละใช่ไหมที่ใช้กี่ในการทอก็จะเป็นลักษณะอีกลักษณะหนึ่งเหมือนกันหรือต่างกัน ต่างกันแต่ว่าเหมือนกันตรงที่เป็นอะไรเหมือนกันเป็นผ้าเหมือนกันแต่ว่าในลักษณะนั้นน่ะต่างกัน ลักษณะของลายต่างกันไหม ต่างกันถ้าถามว่าเสื้อผ้าเป็นวัฒนธรรมทางด้าน มรดกทางด้านวัตถุถูกไหมคะแต่ว่าลายหรือลักษณะของเสื้อผ้าเป็นมรดกทางด้านไหน ด้านศิลปะที่ไม่ใช่วัตถุใช่ไหม อ่าทีนี้งงไหมแยกได้อย่างทีนี้ ที่เป็นวัตถุอะไรบ้างอ่าที่เราจับต้องเอ้ที่เราเห็นเห็นกันอยู่เลย มรดกทางวัฒนธรรมที่เป็นวัตถุ โบราณสถานใช่ไหม ร่มร่มมาจากอะไรนะกระดาษอะไรนะสาใช่ไหมกระดาษสาทางภาคภาคภาคเหนือใช่ไหมคะ แยกได้ไหมเนี่ย จำได้ไหมว่าแต่ละภาคเขามีอะไรเป็นยังไงเสื้อผ้าการแต่งกายภาคเหนือเป็นยังไงภาคใต้เป็นยังไงจำได้ไหม จำไม่ได้เพราะว่าครั้งที่แล้วเราคุยแค่อะไรที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมบ้างถูกไหมแต่เดี๋ยวครั้งต่อไปอีกสามสี่ครั้งที่เราจะเจอกันเนี่ยเราจะมาพูดถึงว่าอาหารเขาเป็นยังไง รู้จักไหมอาหารแต่ละภาค มีอาหารภาคไหนบ้าง เรามาแบ่งกันให้ดีก่อนนะให้ถูกก่อนนะการแบ่งภาคถ้าตามลักษณะภูมิศาสตร์แบ่งเป็นกี่ภาค หกภาคถ้าแบ่งตามลักษณะวัฒนธรรมแบ่งเป็นกี่ภาค สี่ภาคนะคะถ้าเป็นลักษณะแบ่งตามภูมิศาสตร์มีหกภาคประกอบไปด้วยภาคอะไรบ้าง ภาคเหนือ ตะวันออกเฉียงเหนือ ตะวันออก ภาคกลาง ภาคตะวันตกและภาคใต้แต่ถ้าแบ่งตามลักษณะของวัฒนธรรมแบ่งเป็นสี่ภาคประกอบไปด้วยหนึ่ง เหนือสอง กลางสาม อีสานหรือตะวันออกเฉียงเหนือใช่ไหมเราใช้คำว่าอีสานก็ได้สี่ ภาคใต้นะคะส่วนภาคตะวันออกและภาคตะวันตกเนี่ยจะไปรวมอยู่กับตะวันออกเนี่ยหลายๆจังหวัดรวมอยู่กับภาคภาคกลางนะคะส่วนตะวันตกเนี่ยส่วนมากจะรวมภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือนะคะเราไม่ได้แยกเจาะจงไปว่าจังหวัดไหนอยู่ตรงไหนใกล้ตรงเหมือนกับว่าลักษณะภูมิศาสตร์รวมไปถึงวัฒนธรรมเนี่ยมันถ่ายทอดไปถึงบริเวณไหนเขาก็จะแบ่งโซนนะคะจะแบ่งเป็นแค่สี่ภาคเท่านั้น ส่วนภาคตะวันตกส่วนมากจะอยู่ในโซนของภาคกลางใช่ไหมและภาคใต้ประจวบเนี่ยลักษณะวัฒนธรรมเป็นยังไง ภาคใต้หรือภาคกลาง ภาคใต้หรือภาคกลาง ภาคใต้ใช่ไหมทำไมถึงเป็นภาคใต้คะ มีประเพณีอะไรบ้างที่เป็นภาคใต้ มีไหม ประเพณีก็จะใช้ลักษณะประเพณีคล้ายๆกันใช่ไหมมีลอยกระทงสงกรานต์เหมือนกันไหม เหมือนนะคะมีอะไรอีก มีประเพณีอะไรอีก ภาคใต้ชักพระไหมเออจังหวัดประจวบมีการชักพระไหม มีไหม ชักพระอยู่ภาคไหน ภาคเหนือหรือภาคใต้ เหนือหรือใต้ชักพระ ภาคใต้ อ่ามีหลายคนรู้จักแล้วว่าจะต้องทำยังไงเปิดหนังสือดูได้ไหม ได้เปิดหนังสือได้เปิดสมุดได้นะคะอ่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของวัฒนธรรมด้านอาหารแต่ไปทีละด้านมีวัฒนธรรมมีกี่ด้านนะ มีหลายแบบเลยใช่ไหมเราจะยกตัวอย่างมาทั้งหมดคือมีด้านอาหารด้านการแต่งกายด้านภาษารู้จักภาษาไหม รู้จักเดี๋ยวจะมาเรียนในครั้งหน้าแต่ครั้งนี้จะเป็นเรื่องของอาหารพร้อมยัง วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของวัฒนธรรมทางด้านอาหารของแต่ละภาคอาหารของแต่ละภาคจะพูดถึงทั้งกี่ภาคเลย สี่ภาคเลยนะคะวีรวัฒน์รู้จักอาหารภาคไหนบ้างคะ ยกตัวอย่างสักหนึ่งชนิด รู้จักไหมคะ อ่าเห็นไหมเขากำลังคิดใช้ความคิดอย่างอื่นอยู่นั่นเองครูก็เลยดึงกลับมาเดี๋ยวหลงทางดีไหมอ่าปรบมือพร้อมกัน เอ้าปรบมือกี่ครั้งยังไม่บอกเลยปรบมือพร้อมกันปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง โอ้ยเสียงดังฟังชัดมากเลยอะสามครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง โอ้ตั้งใจพร้อมจะเรียนหรือยัง จีบแอลไหม ทำไมถึงอยากจีบแอลอะ อ๋อมีอันใหม่มาสอนมีอันใหม่มาสอนนับหนึ่งถึงห้าเป็นหรือยัง เป็นหรือยัง ทำยังไงหนึ่งถึงถึงห้า อ้าวเอานิ้วมือซ้ายชูนิ้วชี้ขึ้นมา มือซ้ายมือขวาก็ชูนิ้วชี้ขึ้นมา นักเรียนกับครูจะตรงกันไหม นิ้วเราจะตรงกันไหมไม่ตรงนะคะ อ่ะมือซ้ายตั้งไว้เหมือนเดิมมือขวาชี้ที่นี้ อันนี้คือหนึ่งใช่ไหมหนึ่ง แล้วก็ สอง เฮ้ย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 อ้าวอ้าวสอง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 นิ้วสองนิ้วก็ต้องมีสองนิ้ว อ้าวสาม นี่แพ้น้องปสามน้องมาน้องปสามทำได้นะ สี่ ได้ไหมได้ไหมห้า โอ้ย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  นี่เอาแค่ห้านะไม่ถึงสิบนะเอาแค่ห้าพอไหม พอไหมพอพอแค่ห้าพอนะคะ อ้าวหนึ่งไม้ กลับด้วยสิอย่ามาหดนิ้วแล้วก็เหมือนเดิมขี้โกงคุณครูนะเนี่ยอ้าวสอง สาม สี่ เอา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  ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหนึ่งสองสามอ้าวทำไมไม่ทำแล้วอ่ะกายสิทธิ์ทำไม่ได้เหรอคะ ทำได้ไหม ไม่ได้เอาไปซ้อมนะไปหาสมาธิให้ตัวเองได้หนึ่งถึงแค่นับหนึ่งถึงห้ายังนับไม่ได้เลยปสี่แล้วนะเนี่ย นับได้ยัง ได้ยังคะ ได้แล้วนะคะไปนับหนึ่งถึงห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าผลัดกันเดี๋ยวพอได้หนึ่งถึงห้าคล่องแล้วเรามานับหกถึงสิบดีไหม หกทำไงเวลาหกเขาจะทำอย่างนี้หก เจ็ด เอทำได้ไหม ไปฝึกเอาเองนะแต่ว่าไปหนึ่งถึงห้าให้ได้ก่อนอันทีนี้มาเข้าเรื่องของเราพร้อมยังปรบมือสามครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง สามครั้ง โอ้ห้องนี้ปรบมือพร้อมเพรียงมากเลยเอามาดูเรื่องของเราดีกว่าเป็นเรื่องของวัฒนธรรมด้านอาหารในวันนี้นะคะ เห็นแล้วก็หิวอีกรอบไหม ไม่หิวอิ่มมากเลยตอนกลางวันทานไปอิ่มอิ่ม อันไหน อันนี้อะไรอันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่อันไหนอะ ส้มตำอ่ะมีส้มตำมีอะไรอีกนะเนี่ย น้ำพริกหนุ่มอะไรนะเนี่ย ปลาอะไรนะเนี่ย เหมือนแกงเหลืองอะค่ะเหมือนแกงทางภาคใต้ แล้วก็ น้ำพริกอะไร น้ำพริกปลาทู น้ำพริกกะปิน้ำพริกปลาทูอ่ะเขียนไว้นะคะวันนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของวัฒนธรรมด้านอาหาร ต่อเลยนะ วัฒนธรรมด้านอาหารนะคะจะมีความแตกต่างกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรทราบไหม ทราบไหมไม่ทราบเลยเหรอ เพราะว่าในแต่ละพื้นที่ท้องถิ่นมีลักษณะอาหารเหมือนกันหรือต่างกัน ลักษณะวัตถุดิบต่างกันหรือเหมือนกันต่างกันนะคะบางที่เนี่ยไม่มีอาหาร